คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาบ้านเจจินดานะคะ ในมื้อนี้ค่ะ เจจินดาเพิ่นจะ มา ทำพิธีนะคะ บวงสรวงอยู่ที่บ้านของเจจินดาเนาะค่ะท่านผู้ชมและแอดก็ได้ยินเรื่องแว่วแล้วนะคะ ว่าเจจินดาจะ เน้นให้วันนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าปู่กับย่าบอก ให้เว้ามื้อนี้ มื้อเดียวแล้วก็ให้ปิดวาจานะคะ ให้แล้วให้เลยนะคะ ย้ำให้ชัดๆเนาะค่ะ เพราะว่าย่านลูกหลานเพิ่นซื้อบ่ได้ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าที่ปู่ย่ามาบอกนะคะ เพิ่นจะเน้นย้ำตัวใดให้นะคะท่านผู้ชม
เพิ่นสั่งแบบว่า วันที่สิบหกนี่ ให้เตรียมเราโทษใส่ชุดสีแดง ไปแสดง ไปฉลองชัยชนะเพิ่นว่า ฝัน ฝันพี่น้องฝัน
ปู่ย่าวางสั่น
แม่นค่ะ
ไปถ้าฟ้อนอย่างเดียว
ไปทะฟ้อนอย่างเดียวเลยจะบ่ได้ออกอีกแล้วค่ะไปถามกับบ่ต้องเว้าแล้วค่ะ มีมือเดียวนี่ค่ะ เอาซอสเด็ดมือเดียวค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยฟ้าวไปซื้อเอาเด้อ มื้อนี้สิมีตัวเน้นหนักๆฟ้าวไปซื้อ
มีตัวเน้นเด้อค่ะมีตัวเน้น
ปู่สั่ง ออกมือเดียว ลูกหลานปู่สิบ่ได้ว่า นี่ คือ มือนี้มือเดียว
ปู่สิเน้นย้ำให้เด้อค่ะมื้อนี้มื้อเดียว
แม่น เพิ่นว่าจั่งซั้น
จ้า กัน
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นธรรมดาแล้วเนี่ย
อืม
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาข้าพเจ้าชื่อนางสาวจินดาเพชรมณีหรือว่า ดาอยู่ที่บ้านเลขที่สองสี่แปด ขอที่โปรดเมตตาลูกด้วยพระเจ้าค่ะ ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่า เมตตาลูกตาหลาน สุขุสุขคน ลูกขอ องค์บารมีของพระพุทธรัตนตรัยทั้งหลายทั้งปวง โปรด โปรดสถิตลงมา เพื่อเมตตาลูกหลาน ลูกหลานเจ้าปู่เจ้าย่า ขอความเมตตา เพิ่นกำลังมีความทุกข์เจ้าย่าเจ้าค่ะ ลูกหลานเจ้าปู่เจ้าย่า เพิ่นลำบาก ไอ้จุกผู้นี้ขอเป็นสะพานบุญ ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าเมตตาลูกหลานสุขุสุคน ในเมื่อที่วันที่สิบหกนี้ รหัสโศกรหัสทรัพย์ที่ปู่ย่า ในนิมิตฝันลูกนั้นขอให้มันแม่นขอให้มันใจเด้อเจ้าค่ะเจ้าปู่เจ้าค่ะ สาธุสาธุค่ะ เจ้าปู่เอ๋ย เจ้าปู่ศรีสุโธ ผู้มีฤทธิ์มีเดช เมื่อนี้จินดาเพชรไหมแก้วได้มาขอวิงวอนปู่กับย่า ขอให้แม่ตาลูกด้วย เจ้าปู่ศรีสุโธ ที่มีฤทธิ์มีเดชเจ้าย่าศรีปทุมมาผู้มีผู้ตาทิ รหัสทรัพย์นั้น คือสามพันหกสิบล้านแม่นบ่เจ้าปู่
สามพันหกสิบล้านนะครับเด้อรหัสทรัพย์
ลูกหลานเจ้าปู่นั้นได้ยินแล้วเฝ้าไปเอาเด้อ
สามพันหกสิบล้านนะครับ
สามหกศูนย์ครับ
รหัสทรัพย์นะครับสามพันหกสิบล้านนะครับ
สามหกศูนย์ครับ คันได้ยินเราไปซื้อนะครับสามหกศูนย์ครับ รหัสทรัพย์
สามหกศูนย์นะครับเด้อรหัสทรัพย์นะครับ
รหัสทรัพย์สำหรับวันนี้สามหกศูนย์ครับ
ผู้ใดเป็นลูกหลานปู่ ได้ยินรหัสทรัพย์ปู่ว่าสามพันหกสิบล้านนั้น ปู่เมตตาลูกแล้วพระเจ้าค่ะ
สามหกศูนย์ครับ
สามหกศูนย์นะครับสามพันหกสิบล้านนะครับ
ย้ำแล้วครับ ปูเมตตาแล้วครับ
ปูลงมาเมตตาย่ำให้นะครับ
ผู้เจ้าปู่ศรีสุโธบอกว่ามัน แม่น
ใช่แล้วครับ
รหัสเจ้าปู่นั้นคือสามพันหกสิบล้าน
สาม
สามพัน
สามพันหกสิบล้านนะครับ
สามพันหกสิบล้านครับ
สามพันหกสิบล้านสาธุสาธุค่ะ
สามพันหกสิบล้านนะครับ
เฝ้าไปเอา ลูกตาผู้ เฝ้าไปเอาเด้อลูกหาปู่ถ้าได้ยินปู่ว่าจะออกนั้น
สามพันหกสิบล้าน
สามพันหกสิบล้านนั้นสู่เฝ้าไปเอาเด้อ
สาธุ
เอาพี่น้องฝากเอาเด้อครับ
สาธุสาธุ
สามหกศูนย์ครับ
สามหกศูนย์ค่ะ สาธุ
สามหกศูนย์สาธุสาธุ
ขอให้ลูกให้หลานปู่พ้นจะจากความทุกข์ลูกหลานปู่นั้นสามารถทุกข์แทน
ค่ะ
ปู่สิปลดภัยละหักทรัพย์คือสามพันหกสิบล้าน
สามพันหกสิบล้านครับสามพันหกสิบล้านครับ
สู่ได้ยิน บ่
ได้ยินครับได้ยินครับ
สามพันหกสิบล้าน
นี่จ้า
สาธุ
สามพันหกสิบล้านครับ
สามพันหกสิบล้าน
สามศูนย์นั้นก็เป็นเออสุ
สามศูนย์กับแมน
สาธ
สาม
เด้
ุ
ศูนย์กับแมนเด้อ
อพี่น้องครับ
<laughs>
สามศูนย์กับแม่นค่ะ
สามศูนย์กับแมนเด้อพี่น้องครับ
เมื่อนี้จินดาเพชรมณีแก้วขอ
อย่าเว้าแห้งแล้วปูมันสิอั้น
ขอบพระคุณ ปู่ขอกราบพระคุณเจ้าย่าที่แม่ตาลูกหลานนั้นทุกคนเนื้อเจ้าปู่ขอให้ลูกหลานเจ้าปู่สู่คนนั้นให้เป็นได้รับทรัพย์กับเจ้าปู่จินดาเพชรมณีแก้วก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ใกล้ใกล้แต่นอ
สามพันหกสิบล้านนะครับ สามหกหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ
สามศูนย์กับแม่น
สามหกศูนย์นะครับ แล้วก็ย่ำสามศูนย์นะครับ อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้นะครับเนาะสามศูนย์
เจ้าปู่เจ้าขา
วิ่งสอง
ผู้เพิ่นบอกมาว่า ศูนย์นั้นมันสิมาเด้อสู่เด้อ
สาธุ ศูนย์นั่นศูนย์นั่น
ครับ ศูนย์นั่นขึ้นมาแล้วครับ
มาแน่นอน
ศูนย์นั่นมาแน่นอนนะครับปูวานะครับเนาะ
เน้นที่ศูนย์ครับ กอดไว้แน่นๆเลยครับพี่น้องศูนย์ครับ
กอดไว้นะครับเด้อ
แน มไปเห็นลูกหลานพ่อนั้นมีแต่คนลำบาก
หาใส่ครับ
ผู้นั้นจักสิเฮ็ดจังไดน้อ โปรดเมตตาลูกหลานหน่อยผู้นี้เลยนะปู่ ปู่มี ปู่ได้เป็นมหาเศรษฐีโปรยทรัพย์ให้ลูกให้หลาน สู่ขู่สู่คน เด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุ
สาธ
สาธุ
สาธุสา
ุ
กายวาจา จิตตัง อาหังพัน ธา นาคาเทปดิสิสุทโธ วิสุทธิ เท วะ ภูเท มิ กายวาจาจิตตัง อาหังพัน ธา นาคาธิปดีสีสุทธา วิสุทธิ เท วะ ภูเช มิ กายวาจาจิตตัง อาหังวัน ทา ภูปิโยนาคา ขันตาปาริตัง เมตัญจามหาราภู ปิโยนาคาขันตาปาริตัง โปรดให้เจ้าปู่ศรีสุโธ
เขียนหนาใหม่นั่นนะ
โปรยดอกไม้แดง มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารติสาสาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติสิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนาลิโกปัจจตังเวนทิตัดโปเวนโยเฮียเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตังจตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุครายสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสตินะโมพุทธายานะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภารสีสหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆา